สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องทุกคู่ทุกคนครับบรรยากาศตอนห้าโมงเช้าครับพี่จ่าปทุมราชครับ พาพี่พาน้องครับมาเบิงงัวแม่ลูกแม่สาวแม่ท้องครับอยู่คอกงัวบ่าวนัทครับสวัสดีครับบ่าวนัทครับ
สวัสดีครับ
แดดกำลังดีเลยนะบ่าวนัทเนาะ
ครับ
นะครับมีงัวแม่ลูกสองโคมครับแม่ท้องใกล้คลอดหนึ่งโตแล้วก็แม่สาวรักพันอีกหนึ่งโตครับพิกัดบ้านนาแต้ครับตำบลนาแต้อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องครับเอาสี่ชุดครับราคาส่งฟรีจากกิโลครับบ่าวนัท
สองร้อยครับ
เอ้าพี่น้องตัวนี้ใหญ่แห้งเลยใหญ่เนาะบ่าวนัทเนาะ
ครับ
เป็นแม่ลูกครับลูกสาวเจ้าช็อกโกแลตเดือนหนึ่งพี่น้องแปบอ้วนเห็นแต่ไทย อ่ะนะครับสี่ชุดครับเบิ้งน้ำกันยาวๆเด้อพี่น้องเด้อจะเริ่มจากแม่ลูกก่อนครับเอาโคมนี่งามๆก่อนใหญ่ๆเป็นแม่ลูกลูกแม่ครับพี่น้องเบิ้งเบิ้งสีเพิ่นพี่น้อง ลูกสาวเจ้าช็อกโกแลตครับวัยเดือนหนึ่ง เอ้ยหนังหนาอ้วนแม่สูงอะไรครับ
ร้อยห้าสิบห้าครับ
ร้อยห้าสิบห้าครับโคมนี่เปิดจักบาท
เปิดไปสามหมื่นเก้าพันครับ
สามหมื่นเก้าพี่น้องผู้ได้เล่นง้อใหญ่ ใหญ่อีหลีเหรอพี่น้อง แม่สูงร้อยห้าสิบห้าบวกลบครับพี่น้องลูกสาว ใบเดือนหนึ่งนะครับพี่น้องลูกสาวเจ้าช็อกโกแลตครับ เกิด วันที่ยี่สิบสิงหาหกแปด เออมาเหนือหนังคักแท้อ้วนเนาะ
ครับ
มันจะไปหาโมมันมา <laughs> ปลูกไว้ นี่ครับแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยโอ้แข้งขาแบบใหญ่ครับนุ่มสีเต้าครับเล็บกระเท่าปกติงัวลูกสองเนาะ
แม่นครับ
นี่พี่น้องมึงลูกเพิ่นมาลูกมามาโซ่ก่อน งัวเดือนหนึ่ง ได้เดือนแข็งแรงขึ้นยังนี่เด้ นี่แม่เพิ่นนะครับ ส่งฟรีสองร้อยโลแม่ลูกลูกแม่ลูกสาวเจ้าช็อกโกแลต ปาดมาโผดให้ลูกเพิ่น แม่ใหญ่ลูกก็ต้องใหญ่เนาะเห็นบ่
แม่นครับ
แม่ใหญ่ลูกก็ต้องใหญ่พี่น้องมึงเนื้อหนังลูกเพิ่นแดงเข้ม นี่ครับแดงแมงกินนู่นแดงในบะขามสุก นี่พี่น้องเบิ่ง เออเนื้อหนังลูกสาวเจ้าช็อกโกแลตครับมาโผดแต่พี่น้องเอ้ยเอา สนใจกระโทรมาหาบ่าวนัทได้ทุกถอนประกันให้จักมือครับ
สิบห้ามื้อครับ
อ่ะพี่น้องเบิ่งความใหญ่ อ้วนใหญ่ หมอใหญ่บอเงินพี่น้องสามสิบเก้าครับห้องครับนมซีเต้าพ่วงหางดำเครื่องบดนะครับ ลูกแดงเข้มๆครับแม่โตใหญ่ๆ ทกถอนประกันให้นะครับเป็นแม่ลูกลูกแม่ชุดแรกครับ ห้องสามสิบเก้าครับต่อได้ครับ ผู้ใดเล่นร้อยใหญ่ๆลูกงามๆต้องสี่ครับอ่ะเล็กกว่าเท่ากับปกติดี นมซีเต้า ลูกคนนี้นะมามาโผดจะลูกคนมางามแต่ครับหน้าตาแม่เพิ่นครับคลิปหูดำจมูกดำครับ เป็นงัวลูกสอง นะครับเป็นชุดแรก สามสิบเก้า สามหมื่นเก้าพันครับ บ่ใหญ่บ่เอาเงินครับพี่น้องคู่นี้โคบนี่ เฮ้ยแดดกระเด็ดกันอ่ะมึงลูกสาวมันบัดมันเป็นยังไงลูกหึ บ่ถือเคยถือเชือกบ่ นี่ครับหนังมันหนาจนๆครับพี่น้อง นะครับลูกสาวเจ้าช็อกโกแลต นะครับหลังเพิ่น แตกพะยะพี่น้องเอ้ย มาดูยืนงามนะลูกเด้อ เครื่องกับเครื่องดำนะครับ นี่สี อายุคุณว่าขึ้นยังไงเนี่ยบ่าวนัท <laughs> เราก็ค่ายเชื่อเพิ่นก็ได้ นี่ครับตำรางพี่น้องเบิ่ง โพดบ่มัวหน่อยตัวนี้ อู้หนังหย่นย่น เออลากไปเออนั่นละ ไปหลังคือเก่าเพิ่นบ่เป็นเชือกครับบ่เป็นเชือก นี่หน้าตาน้องเพิ่น นี่อ่ะปะปล่อยไปเลย ต่อไปไปเบิ่งโคมที่สองนะครับ โอ้ยใหญ่หลายพี่น้องเอ้ย สมัยก่อนนี่เป็นแสน มื้อนี่สามสิบเก้าห้อง อ่ะปล่อยไปเลย อ่ะเดี๋ยวให้บ่าวนัทย่างโชว์นี่ครับพี่น้อง โอ้ยหย่นไหลฟังขวาเพิ่น ย่างไปเลยลูกย่างไปเลย อ่ะต่อไปครับไปเบิ่งชุดที่สองครับโคมที่สองครับเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่ครับลูกไว้จากเดือนครับบ่าวนัท
ลูกไว้สามเดือนกว่าครับ
สามเดือนกว่าพี่น้องเอ้ยแม่อ่างลึกๆครับโคมนี่เปิดจักบาทครับ
เปิดไปสองหมื่นสี่พันครับ
สองหมื่นสี่ครับพี่น้องต่อได้เนาะ
ครับ
สองหมื่นสี่พันครับพี่น้องครับเป็นงัวลูกใดครับ
หัวลูกสองยืนครับ
ลูกสอง เป็นชุดที่สองนะครับพี่น้องเครื่องโบดทั้งแม่ทั้งลูกครับโอ้แม่มาอ่างดีแท้ ลูกไว้สามเดือนกว่าครับลูกแดงนะครับนี่ สองหมื่นสี่พี่น้องฮะผู้ใดหาแม่ลูกครับ ปากใหญ่ๆกินเก่งๆ จมูกดำมาสีคลิปหูดำครับ ลูกสาววัยสามเดือนกว่าใส่เมาใส่คุ้มมาให้แล้ว นี่ครับ แม่เลิกเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เด้อ นี่ครับแม่เลิกเด้อ อ่ะเล็บกระเทาปกติดีนะครับนุ่มสีเต่า สองหมื่นสี่ครับต่อได้ครับเป็นชุดที่สอง โทรมานะครับถ้าสนใจ นี่ครับแม่เลิกเลิกสูงร้อยสี่สิบนะครับเป็นงัวลูกสองขาถูกขาทอนกับประกันให้สิบห้าหมื่นบาทนัดเนาะ
แม่นครับ
โอ้โหแดดมาโหดแท้พี่น้อง เอาเบิ่งฟังขวาพันนี่พี่น้องเห็นปะ งัวแบบเลิก นี่ครับ นี่ เอาสองหมื่น นะครับสี่พัน ต่อได้เด้อพี่น้องเด้อเป็นแม่ลูกลูกแม่ครับนี่ฟังความลูกพัน ทุกทอนประกันให้ได้ครับเด้อ นี่ครับแม่เพิ่นเป็นงัวบามันไทยใหญ่เฮาเลิกแบบคัก ลูกก็ใส่เมาใส่คุ้มให้ครับเพราะในสนเข้าดอก อ่ะเป็นชุดที่สองครับราคาต่อรองได้อยู่เด้อพี่น้องโทรมาเลยเด้อ ลูกสาวเพิ่น ลูกสีแดงครับนี่แม่เพิ่นงัวลูกสองแล้วบานัดเนาะ
แม่นครับ
มาถึงใจก็โทรมาพูดคุยราคากัน แม่ลูกลูกแม่นะครับพี่น้องแม่สูงร้อยสี่สิบปกลบห้องเซาสี่ ต่อได้จนฝนตกแล้วปะ จูงยางเลยง่ายครับพี่น้องงัวเลย ยืนงามงาม มันงัวเลิกพี่น้อง เหลี่ยมดี ปล่อยพลดลูกเพิ่นงัวหน่อย ใส่เมาใส่คุ้มไว้ข้างในเป็นเชือกครับ อ้าวเดี๋ยวให้บ่าวนัทจูงยางให้เบิ้ง ปล่อยแม่พลด ย่างไปเลย นี่ครับ อ้าวต่อไปครับไปเบิ้งชุดที่สามนะครับพี่น้องมาเลยครับ ชุดที่สามครับเป็นงัวทองใกล้คลอดครับพี่น้องโอ้เลิกๆครับทองแปดเดือนกว่าเนาะ
แม่นครับ
นมบวมแล้วพี่น้องไอ้สูงอะไรครับ
สูงร้อยสามสิบเจ็ดครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดเปิดจากบาทครับ
เปิดไปสองหมื่นหนึ่งพันครับ
สองหมื่นหนึ่งพันเด้อพี่น้องเด้อต่อได้เนาะ
ครับ
ส่งฟรีสองร้อยโลครับสองหมื่นหนึ่งพันพี่น้อง ต่อได้ครับพี่น้องโอ้ย หูหู ลูกได้ทองครับ
ลูกสองครับ
ลูกสองในทอง อ่ะจมูกดำโมชีครับคลิปหูดำครับพี่น้องสมโตมาเนาะ
แม่นครับ
สมบามันมากครับเล็บดีก็เท่าดี นะครับ ขวัญจับจุมองนั่งทับนะครับ นุ่มกับสีตับ เลิกพี่น้องไป นุ่มบวมเพศบวมละใกล้แล้วตัวนี้ จะได้กินน่องแล้วตัวนี้
ครับ
เปิดสองหมื่นหนึ่งพันพี่น้อง ใกล้กินน่องแล้วเอาโทรมานะครับนี่นุ่มบวมแล้วนี่ อีกสามอาทิตย์ รุ่นรถ ขั้นแบบนี้นะ <laughs> อันนุ่มบวมนี่บ่โดน เอาสองหมื่น หนึ่งพันครับราคาคุยกันได้พี่น้อง นะครับตกร้อนประกันให้เด้อพี่น้องเด้อเล็บดีก็เท่าดีครับเป็นชุดที่ อ่า สามครับ สูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบครับลูกสองค่าทอง ผสมตัวผสมปลามัน นะครับ เป็นเลิกดีเด้อพี่น้องแล้วก็สดดิ นี่หูใช่ละเอ๊ะ ก็หูแท้ นี่ผู้ใดหางงูหูนี่ นอกได้มาโพดแท้นอกปะเนี่ย มาสูงร้อยสามสิบเจ็ดครับหัวกลางๆครับพี่น้อง ก็ซ้ำมาซื้อสองตัวนะครับ เป็นรุ่นเอาตัวเซิร์กตัวแม่ เอานี่ครับ ตกถอนประกันให้เนาะบานัดเนาะ
ครับ
ทองประกันให้เนาะ
แม่นครับ
เออ นุ่มบวมปานนี่จักชิวาจังไดล่ะพี่น้อง <laughs> เอานี่ครับสองหมื่นพันครับพี่น้อง ผู้ใดหางัวใกล้คลอด กินน่องในเร็วเนี่ยพี่น้อง เอาปะจูงยางจังหน่อยหูไหลพี่น้องเอ้ย หูไหล นี่ครับโอ้ยแค่มันคักปวด โอ้ยอ้ายแล้วพี่น้องเอ้ยต่อไปครับไปเบิ่งชุดที่สี่นะครับ ชุดที่สี่ครับเป็นงัวแม่สาวน้อยครับไว้จากเดือนนะประมาณ
ตัวนี้ไว้ประมาณเจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนเปิดจากบาทถึก
เปิดแปดพันห้าครับ
เปิดแปดพันห้าพี่น้อง แปดพันห้าร้อยครับ สูงเมตรเท่าไหร่
เมตรสิบครับ
เจ็ดสิบเซน นี่ครับประมาณเจ็ดแปดเดือนนั่นวะ
ครับ
แปดพันห้าครับพี่น้อง แปดพันห้าร้อยครับราคาคุยกันได้เนาะ
ครับ
ส่งฟรีกิโล
ร้อยห้าสิบครับ
ว่าสิบโลใส่เมาไว้พี่น้อง <laughs> มันย่านมันย่าน ใส่เมาไว้สีแดงดีควันจับจุ่มองนะครับนะครับเล็บดีก็เท่าดีนะครับ นี่หน้าตาเพิ่น แปดพันห้าผู้ใดหางว่าแม่สาวพันธุ์สนเข้าได้พี่น้องงัว แปดเก้าเดือนครับหูอยู่ดอกตื่นผมมาสิตกค้อนประกันให้นะบ่าวนัดเนาะ
แม่นครับ
ผู้ใดมีงัวตัวเดียวครับมีงัวตัวเดียวบ่มีหมูเป็นเป็นหมูกันนะครับเปิดไปแปดพันห้า สูงเมตรสิบ สีแดงดีเครื่องโบดดี ราคาเบาๆงัวแม่สาวหน่อย อนาคตก็สิขึ้นใหญ่ขึ้นอีกหลายตัวล่ะ ครับโอ้สีมาโผด แดงดี แปดพันห้า เตรียมซีเรียนแล้วผมนะ <laughs> พอเอากล่องมาจีมันหู้อยู่ดอกพี่น้องหู้อยู่ฟันจับสมองนังทับนะครับ เอาเครื่องโบสนะครับสูงหน่อยซิปนะครับเป็นชุดที่สี่มือนี่สี่ชุดครับมาถึงใจชุดใดก็โทรหาบ่าวนัทได้ครับพิกัดบ้านนาแต้ครับตำบลนาแต้อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรครับเฟซบุ๊กและพี่จ้าขึ้นไห้เด้อพี่น้องว่าเป็นตะแพงเด้อแปดพันหาพี่น้อง เอาต่อได้อ้วนส่งฟรีร้อยห้าสิบโลเนาะ
ครับ
เอาสี่ชุดครับพี่น้องครับมาถึงใจโทรมาเด้อฝนสิมาแล้วฝนมันแดดแดดฝนหมดนี่ไปจูงยางเลยบ่าวนัทเรียบร้อย แม่สาวน้อย นี่ครับ อ่า ไปขึ้นรถเลยก็ได้